อาจารย์ครับ
สวัสดีครับ ก็วันนี้วันวันศุกร์แล้ว
ช่วงเย็น ร้องกันเยอะครับอาจารย์
อืม ก็ที่บอกว่าเป็นก็ต้องเล่นหาค่าขนมอะนะฮะ วันนี้ก็ของเราก็มีขึ้นให้ดูนะฮะ
<laughs>
พอหุ้นพวกนี้ขึ้นนะมันแปลว่าอะไร วี จี ไอ ขึ้นอยู่
ครับ
นะเขาขึ้นไปสามบาทสิบนะถ้าเราไม่ไปไล่ซื้อไล่เบรกอะไรก็ไม่เป็นไรใช่ไหม สำคัญเราต้องรู้ว่ามันหุ้นอะไรใช่ไหม มันหุ้นอะไรไง มันหุ้น X ไง มันมีตังค์นะเพิ่มทุนมาหมื่นกว่าล้านแล้วนะฮะ มันยังไม่มีไม่มีกำไรไงไม่มีงานอะไรที่จะมาทำ นะก็ก็เล่นเก็งกำไรไป คือคือคืองี้คนคนไม่เคยทำธุรกิจก็จะไม่รู้หรอกว่าไอ้ธุรกิจอ่ะมีโปรเจกต์มาแล้วเวลาทำอ่ะ
ครับ
สามปีห้าปีอ่ะถึงจะรู้ว่ารอดไม่รอด
ครับ
อันนี้ยังไม่มีอะไรเลยไงนะฮะแต่เขามีเงินไงถูกไหมฮะ เขาไม่ได้ปั่นนะเขาก็ไม่ได้ปั่นเขาก็มีความหวังใช่ไหมครับแต่เขายังไม่ได้บอกเลยว่าจะทำอะไรใช่ไหม มีแต่ธุรกิจเก่าๆเดิมๆอสังหานู่นนี่นั่นนะครับ ปล่อยสินเชื่อนะครับ ถืออยู่ในกลุ่มเจมาร์ทอะไรเงี้ยมันยังไม่มีอะไรเป็นตัวตนนะแต่เขามีเงินเยอะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ขาดกันก็คือเงินนะ
ครับ
เงินไม่ขาดแต่แต่ตัวของ ธุรกิจที่จะทำ จริงๆถ้าทำในเมืองไทยเนี่ยนะฮะ มันก็ยากนะฮะ แต่ถ้าเขาได้ไอ้ ฝรั่งเขาทำ Data Center ใช่ไหมครับเราทำ Entertainment Complex อันเนี้ยนะ อันนี้มันก็ มันก็น่าจะไปพอไปได้แต่จะกำไรเมื่อไหร่ไง ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ต้องว่าไป มันตั้งแต่แนะนำมาก็ยังไม่มีใครขาดทุนนะครับ แต่หุ้นดีๆที่ดีๆนะฮะ ที่เราคิดว่าดีเป็นอะไรดีทั้งหมดของบ้านเรานะฮะ อันนี้ปัญหามันคือพวกนี้ต่างหากเห็นไหมฮะ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เนี่ยนะถ้าเราฟังกระแสมาโดยตลอดนะว่า เราไม่ดูเทคนิคนะแต่จริงๆเนี่ยมันจบห้าคลื่นนะฮะ แล้วมันก็หลุดสิบมันมาตั้งแต่ตรงนี้แหละนะเราก็อุตส่าห์อุตส่าห์ทำคลื่นห้าให้นะเนี่ย ทำให้อีกทีนะหรือบีสตองเลยเนี่ยนะฮะ แต่เรานับว่าเป็นคลื่นห้าเนี่ยแล้วก็ลงมาเนี่ยเป้าหมายมันก็ โอกาสที่จะหลุดลงมาโซนเนี่ยนะพอลงลงถ้าลงแบบเนี้ยแต่ละครั้งแล้วหลุดหลุดก็จะลงมาโซนไอ้สองร้อยมันเนี่ยนะฮะ เป็นประจำนะ ซึ่งอันเนี้ยมันสร้างความเสียหายเยอะ เพราะเป็นหุ้นที่มีวอลุ่มใช่ไหมฮะ
ครับอาจารย์
แล้วคนเชื่อถือเยอะนะฮะ แต่ไอ้ที่เราพูดถึงหุ้น หุ้นปั่นกันเลยก็ล่าเลยนั่นมันเป็นเรื่องของรายย่อยเล่นวอลุ่มวันหนึ่งไม่เท่าไหร่ใช่ไหม โอ้แต่นี่วอลุ่มซัดกันไปวันหนึ่งเป็นแบบห้าพันล้านนี่ไงเนี่ยมันมีความเสียหายเยอะ คนติดเยอะ แบบนี้ต่างหากที่ เรา เราอยู่ในหุ้นเนี่ยมันกลายเป็นว่าเอ้หุ้นใหญ่เนี่ยมันก็มีมี มีความเสี่ยง ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ไม่มีใครมาอธิบายใช่ไหม บางคนบอกว่ากำไรสู้ปีที่แล้วกำไรดีกว่าปีที่แล้วครับ แต่กำไรที่ดีแบบปีที่แล้วเนี่ยมีขยะซ่อนอยู่หรือเปล่าไง คือหุ้นพื้นฐานว่าไปมันก็คือง่ายนะ นะครับ คือกว่ามันจะลงเห็นไหมฮะ อ่าถ้าเรามีวิชาเนี่ยหลุดสิบมันเราขายนะฮะ สองห้าศูนย์ใช่ไหมเราก็จะรอดไป หลุดครั้งแรกเตือนแล้วยังจะมีทีนะแต่ถ้าเป็นมอนะหลุดปั๊บก็ ฟอ เจ็ด ฟอ เนี่ย อันนี้คือข้อดีของของหุ้นพื้นฐานนะ เราจะไปโทษเขาก็ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเรา เราไม่ไม่เราไม่รู้อะไรหรอกนะครับเราไม่มีทางรู้ทั้งหมดว่ามันเรื่องอะไรทำไมลงเพราะอะไรเพราะวันนี้ยังไม่มีใครมาอธิบายเลยคนนู้นก็พูดนู้นพูดนู้นพูดนี้มันไม่รู้ว่าอะไรไง แต่มันเป็นหุ้นพื้นฐานเนี่ย แต่พี่ถามหุ้นพื้นฐานปั่นได้ไหม ปั่นได้ไงก็ทำราคาได้แต่งบัญชีได้ไหมก็ได้ไง ใช่ไหมครับ
ครับ
มันเป็นความเสี่ยงในตลาดหุ้นในภาวะที่เศรษฐกิจเราเป็นแบบนี้นะฮะมันก็จะมีแต่สตอรี่นะฮะ อ่ะเรามาดูเซตก่อน เซตเนี่ยเพื่อไปเล่น ที เอฟ เอ็กซ์ นะ นะครับ ถ้าถึงขั้นเนี่ย ที เอฟ เอ็กซ์ ก็ยังวิเคราะห์ไม่ได้อันนี้ก็จะเริ่มยากแล้วนะ
ครับ
เริ่มเริ่มเริ่มที่จะยากแล้วนะ ไอ้ที่มันวิเคราะห์ไม่ได้เนี่ยเพราะว่ามันไม่เป็นไปตามธรรมชาตินะอย่างแบบเนี้ยเราถามว่า กรณีที่เทคนิคของ time frame week เป็นแบบเนี้ยนะมันบอกว่า เราดู
ครับอ้าวสวัสดีครับพี่ๆนักลงทุนครับเมื่อสักครู่ต้องขออภัยนะฮะมาวันนี้เนี่ยสัญญาณอินเทอร์เน็ตของที่สตูเรานะฮะก็เกิดล่มขึ้นมานั่นเองพี่ๆนักลงทุนครับขออภัยทุกท่านนะฮะเมื่อกี้ไลฟ์ต้องตัดไปนะฮะเนื่องจากว่าสัญญาณมันย่ำแย่จริงวันนี้อ่ะก็เดี๋ยวระหว่างที่รับชมกันนะครับก็ลองพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาก็แล้วกันว่าสัญญาณมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อนะครับกับอาจารย์นิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์กรรมการผู้จัดการสถาบันการลงทุน คิว ไอ คิว พี บริษัทหลักทรัพย์ไอราจำกัดมหาชนครับอ่ะสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับคราวนี้เราพูดถึงเซตไปแล้วเนี่ยก็ถ้าทางทฤษฎีบอกแล้วว่าคือมันต้องลงนะฮะ
ครับ
อันนี้เราก็ต้องมาดูว่าเฮ้ยแล้วมันลงหรือเปล่านะฮะ อ่ะเดี๋ยวพี่ไปนิดหนึ่งว่าถ้ามันไม่ลงแล้วมันจะต้องทำยังไงนะฮะ
ครับ
นะครับการลงมาเนี่ยมันก็จะมีแนวรับอยู่ตรงเนี้ย หนึ่งสี่สองแปดนะฮะ แล้วก็หนึ่งสี่แปดห้า นะครับเออหนึ่งสี่สองแปดกับหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด นะครับ คือการที่จะอยู่ได้เนี่ยไม่ถึงว่าสัปดาห์หน้าต้องเป็นแท่งเขียวขึ้นไป นะครับ คือถ้าสัปดาห์หน้าเป็นโดจิหรือเป็นอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็กลายเป็นว่าวิเคราะห์จะไม่ได้แล้วจะวิเคราะห์ไม่ได้นะ พอวิเคราะห์ไม่ได้มันก็จะไม่น่าเล่น ครับ ครับ time frame มันเนี่ย time frame นี่เป็น doji แล้วก็เขี่ย low ไม่เป็นไร แนวรับก็จะเป็นหนึ่งสี่สองหนึ่งนะครับ แต่ทางขึ้นน่ะน่าจะเห็นยากแล้วล่ะ นะครับยากแล้ว เวลาเราดูดูระยะกลางเนี่ยเราก็ดูว่าระยะกลางมันขึ้นมาจากนี่เห็นไหมฮะเนี่ยพอตัดสัญญาณขึ้นมาแล้วก็นับไปขึ้นแล้วเนี่ย ผ่านตรงนี้มาก็เป็นขาขึ้นตรงนี้ก็เป็นสัญญาณซื้อนะฮะ แล้วพอมันตัดลงมาเห็นไหมครับตัดลงมาเนี่ยอันนี้อันนี้พอตัดมันก็คือเริ่มขึ้น คือสัญญาณระยะกลางเนี่ยมันค่อนข้างที่ที่ที่จะแม่นนะฮะ นะครับ อ่าพอตัดปั๊บเนี่ยตรงนี้เราเห็นมันตัดแล้วทีนี้มันจะเริ่มผงกขึ้นอย่างเงี้ยแท่งเทียนมันเริ่มเป็นแท่งเขียวเนี่ยของ time frame มันเนี่ยมันก็จะยืนยันนะฮะ คราวนี้ไอ้ไอ้ไอ้นี่มันเป็น doji แล้วก็มันเริ่มตัดตัดโดยสัญญาณของของมันเนี่ยมันเป็น doji แต่มันมันต้องสิ้นเดือนนะ เราจะไม่รู้ว่าสิ้นเดือนจะเป็น doji หรือเปล่า นะฮะเพราะสามแท่งเนี้ย ถ้ามันลงแท่งหนึ่งมันจะเป็น reversal อันนี้มันเป็น reversal แล้วล่ะเนี่ย นะฮะเนี่ยอ่านะครับ
ครับ
แนวรับก็จะอยู่โซนเราเห็นมีหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์อะไรเนี่ยค่อนข้างแข็งแรง อันนี้เราเราวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์เสร็จเพื่อที่เราจะไปเล่น ทีเฟกนะครับแล้วเราดูว่าแล้วมันจะเป็นแบบนั้นไหมนะฮะ
ครับ
เวลาเราวิเคราะห์เทคนิคเนี่ยเราก็ตัดเรื่องกลยุทธ์ออกก่อน กลยุทธ์ก็คือฝรั่งซื้อฝรั่งขายฝรั่งทำอะไรเนี่ยอันนี้ อ่ะหลุดอีกแล้วเหรอ
อืม
หลุดอีกไหม
เดี๋ยวสักครู่
นะครับ
หมุนติ้วเลย
ลองผ่านมือผ่านมือถือไหมถ้ามีมือถือ
ไม่ใช่
เอ เอส ไหมแป๊บนึง
เด็กน้องๆหลังบ้านอ่ะเดี๋ยวลองดู
มีไหมอ่ะมาแล้ว มาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับของที่บ้านผมก็เป็นนะอาจารย์ที่ผมจัดจากที่บ้านมันก็ หน่วงๆเหมือนกัน
อ่า อ่ะคราวนี้เรามาดูดูเนี่ยเรากำลังวิเคราะห์ทางเทคนิคเอาเอาเชิงกลยุทธ์ออกไปก่อนนะ
ครับ
ต่างชาติซื้อถือหรือขายอยู่กี่ contract เนี่ยอันนั้นเป็นเรื่องที่เราเอามาวิเคราะห์ เราเราจะไม่มาปนกันนะมันเป็นเชิงกลยุทธ์นะฮะ เป็นเชิงกลยุทธ์ซึ่งมันเชื่อถือไม่ได้ไง
ครับ
แต่ทางเทคนิคมันบอกว่า เออมันมันบอกเราว่าว่าไอ้ไอ้ภาพใหญ่อ่ะคือสัปดาห์หน้าเนี่ยถ้ามันไม่ขึ้นเนี่ยมัน มันจะจบแล้วนะมัน confirm การจบรอบนะฮะเมื่อหลุดหนึ่งสี่นะฮะเราดู low เนี่ย low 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 แท่งเทียนหนึ่งสี่สองหนึ่งเนี่ย มันก็จะเป็นขาลงและยืนยันว่ามันจบ
ครับ
นะ มันจบเราก็ต้องมาหาว่าไปขึ้นอะไรซึ่งเปิดให้ดูแล้วมันจบมันจบขึ้น B มันก็ต้องลงทำ C นะฮะ ลงทำ C แล้วก็นับอันนี้เป็นหนึ่ง C สอง C สาม C สี่ C ห้า C อ่ะ มันยาวนะ ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าแต่แต่เรื่องวายุภักษ์เรื่องอะไรเนี่ยมันเรื่องเชิงกลยุทธ์เนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องของเทคนิค คุณแยกออกไปก่อนนะฮะมันเชิงกลยุทธ์ละว่า เทคนิคมันบอกอะไรแล้วมันควรจะเป็นยังไง เพื่อเราไปเพื่อเราไปวางกลยุทธ์เนี่ยว่าเทคนิคมันบอกแบบนี้นะฮะ อ่ะเราก็มาดูต่อว่าแล้ว ไอ้ตรงเนี้ยมันลงมาแล้วเนี่ย นะครับ ถ้าเราคิดว่ามันขึ้นต่ออยู่ นะครับมันก็ควรจะจบเป็นขึ้นสี่ มันก็ควรจะมีห้าใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ห้าเนี่ยเงื่อนไขทางเทคนิคมันบอกว่าเฮ้ยตัดสัญญาณไม่ได้ พอตัดเนี่ยไม่ถือว่ามันจบไง นะครับ คือ week เนี่ยมันจะมีห้า cycle จากตรงเนี้ยมันจะตัดสัญญาณไม่ได้ถ้าตัดแปลว่ามันจบ cycle ครับอันนี้สอนแบบละเอียดเลยนะ นะครับ แสดงว่ามันก็เป็น A เพราะฉะนั้นการเด้งเป็น B ก็ได้ ถ้าเด้งเป็น B B มีกี่แบบอะ ถามว่ามันมี B strong ถ้าเป็น B strong ไม่ถือว่ามันขึ้นสูงกว่าหัวเนี่ยนะฮะ แสดงว่าเราก็ต้องนับอันนี้เป็น A แล้วล่ะใช่ไหมอันนี้ก็ นับตอนนี้นะครับไม่ใช่บอกอ่ะพอสัปดาห์หน้าทำไมเปลี่ยนคอมเมนต์อีกเราว่าตามสัญญาณที่มันบอกเรา ถูกไหมครับอ่ะคราวนี้พอเชิงกลยุทธ์เราก็ลองเข้ามาดูแล้วว่าอ๋อ ไอ้ pattern แบบเนี้ย นะฮะ มันไม่ต่างกับ pattern ขาลงรอบก่อนหรอก เนี่ยที่มันลงมาเนี่ยนะฮะทำคลื่น B เนี่ยแล้วมันก็ทำแบบนี้แหละนะฮะเนี่ยมันก็ทำแบบนี้แหละนะเนี่ยมันเริ่มหลุดนะฮะเห็นไหม เริ่มหลุดนะฮะขึ้นมาแล้วก็เริ่มหลุดโดยยังไม่ได้เป็นขาขึ้นนะแล้วก็เริ่มหลุด อันนี้อันนี้เป็น A อันนี้เป็น B นะเริ่มหลุดนะฮะแต่หลังจากนั้นมันก็ยืนอยู่ได้นะเห็นไหมฮะสมมติว่ามันลงมาแล้วก็จุดแหละเราให้มันตอนนี้อยู่ตรงนี้เลยนะ เอาว่ามันลงได้แล้วกำลังกำลังจะ rebound นะฮะ ก็คือถ้า rebound แล้วไม่ทำ new high เนี่ยคราวนี้มันก็จะเกิดอาการแบบนี้เราดูตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นอาการที่ตลาดหุ้นเราลงนะฮะ ในขณะที่ตลาดอื่นเขาขึ้นอยู่แล้วสำคัญก็คือเราไม่มีวายุพักนะ แต่กองทุนก็ยังกองทุนก็โซนแถวนี้กองทุนตังหมดแล้วนะ กองทุนตังหมดแล้ว นะครับ พอมาเทียบกันเราจะเห็นว่าไอ้นี่มันอยู่ในขาลงมันยังไม่ได้เป็นขาขึ้นใช่ไหม ใน time frame มันจะชัดเจนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นควรก็คือ ความอันตรายคือถ้าสัปดาห์หน้ามันเป็นแท่งแดงอีกหนึ่งแท่งเนี่ย คราวนี้ใครจะรอขายหุ้น ในในปีหน้าเลยเนี่ยมันก็ต้องเป็นหลายตัวแล้วนะ มันไม่ใช่ทั้งหมดแล้วนะครับเพราะถ้ามันลงไปได้ถามหุ้นเลยลงหุ้นแบงก์ลง แอดวานซ์กราฟอินทัชลงมันต้องมีเรื่องอะไรมันจะมีไหมล่ะแล้วก็คิดในเชิงกลยุทธ์ มันไม่มีทางไงเพราะฉะนั้นตลาดนะสัปดาห์หน้ามันจะเป็นไง มันก็ต้องซึมๆเหมือนเดิมอ่ะใช่ปะเพราะว่าเชิงกลยุทธ์มันมีไอ้พวกนี้มาช่วยอยู่ไงเราอย่าไปปนกับเทคนิคนะ นะครับเทคนิคบอกว่าก็ไม่ได้ไม่ได้รุนแรงอะไรนะฮะเออแต่วันนี้ volume มาห้าหมื่นล้านเอ้ยไม่ใช่ อ่ะ volume วันนี้นะครับสี่หมื่นล้านนะครับก็เป็น sideway ออกข้าง แล้วก็มาดูเอาไปใช้ทำจะไหลทำ ที เฟก นะฮะ แต่พอหุ้นมันจะคนละทางมาดู ที เฟก ที เฟก ก็ อ่า เก้าสองสี่เนี่ยถ้าถ้าเราดูแบบนี้นะถ้าเราดูแนวโน้มแบบนี้มันควรจะลงมาใช่ไหม
ครับ
เออมันควรจะลงมาไง นะฮะ คือมันอาจจะ แต่เมื่อกี้เราฟังเมื่อกี้เราฟังจำได้ไหมฮะเมื่อกี้ที่เราฟังอ่ะ time frame week อ่ะ time frame day ในเซ็ตอ่ะ มันบอกสัปดาห์หน้ามันต้องขึ้นนะ
ครับ
เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะลงเลยนะ ถูกไหม อ่ะคราวนี้เราก็มาดูว่าแล้วสัปดาห์มันจะลงไหมเราก็ให้น้ำหนักเทคนิคได้บอกว่าลงนะ พี่ว่ามันก็ซึมเหมือนเดิม มันซึมเหมือนเดิมเพราะว่าเราไม่สามารถตอบคำถามได้เนื่องจากความผิดปกติอาจจะเกิดขึ้น จากคน คือคือเราไม่สามารถจะรู้ได้เลยว่าคนไปซื้อ กองทุนเนี่ย มันมันมันเป็นความหวังเดียวในเดือนธันวา ที่คนที่จะซื้อกองทุนแล้วไปลดหย่อนภาษีเขาจะซื้อเดือนเนี่ย โดยปกติก็จะซื้อเดือนเนี่ย นะฮะ แล้วถ้าเดือนนี้เนี่ยมันยังเป็นแบบนี้อยู่อ่ะแล้วเดือนหน้าจะเอาเงินที่ไหนมา ประกอบกับเดือนหน้าเป็นต้นไปเนี่ยก็จะมีกองทุน แอล ที เอฟ ครบกำหนดอีก สองแสนล้าน แล้วเราจะวิเคราะห์ได้ไหมว่าหุ้นจะขึ้นเนี่ย เพราะไอ้ที่ขึ้นมาเนี่ยก็วายุภักษ์ก็มีมีเงินไม่มีทางไม่ได้มีเงินสองแสนล้านอ่ะ ใช่ไหม สุดท้ายมันก็จะมันก็จะตอบคำถามว่าคุณฝืนพื้นฐานไม่ได้หรอก ใช่ไหมรัฐบาลเนี่ยแก้ไขปัญหาไป อ่า เดี๋ยวคนเชียงใหม่อาจจะไม่ชอบพี่อีก มันไม่ใช่นะครับเรากำลังพูดถึงว่ารัฐบาลเขาต้องแก้ปัญหาไปเนี่ยเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันเพราะว่าปัญหาประเทศมันหมักหมมมานาน นะครับใครมาก็ต้องทำแบบนี้มันก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปกับ ระยะยาวมันก็ยังมองไม่เห็นถูกไหม นะครับ คุณคุณคุณจะปัญญาที่ไหนไปนั่งคิดโครงการเหรอคุณมาบริหารประเทศเนี่ยเดี๋ยวคุณก็ถูกล้อเรื่อง ภาคใต้ถูกล้อเรื่องแต่งตัวเรื่องนู่นนี่นั่นมนุษย์น่ะนะฮะมันจะมีเวลาไปคิดไหมวางแผนไหมจะแก้ปัญหาประเทศชาติยังไง มันไม่มีถูกไหม เออหรือมีประสบการณ์ไหมก็ไม่มีเออแล้วที่ปรึกษาล่ะที่พี่พูดเป็นตอนกลางวันที่ปรึกษาก็แก่งกับเมือกหมด ถูกป่ะ ไม่ไม่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรใหม่ๆก็จะอยู่อย่างเดียวดูแลพรรค
ครับ
เลือกตั้งนี่ก็เลือกตั้งอบจอีก มันไม่มีเวลาไปทำงานหรอกถูกไหมเพราะมันคิดแต่เรื่องเลือกตั้ง นะครับอ่าถ้าแบบนี้มันควรจะลงอ่าแล้วสัปดาห์หน้าเรามาดูว่าคุณจะลงไหม พี่ก็บอกเลยว่ามันวิเคราะห์ยากก็อย่าไปเล่น นะฮะ แต่ถ้าใคร short มาก็มาดู stop loss นะฮะ stop loss ขา short เนี่ยก็จะอยู่ที่เนี่ยคราวที่แล้วพี่บอกมันอยู่ที่เก้าสี่ศูนย์มันก็ยังไม่ไม่ถึงนะเห็นไหมเก้าสามแปดจุดเจ็ดมันไม่ถึง แล้วมันก็ลงมาก็ต้องอดทนถ้าใครฟังเมื่อสัปดาห์ที่แล้วพี่บอกว่าถ้าอ่าแล้วพี่ก็บอกว่าอ่าระวังนะตอนที่เขา ฟังฟังพี่ต่อเนื่องมาแล้วคุณเอาไปเล่นพี่บอกว่าตอนเขาแถลงนโยบายเนี่ยมันจะขึ้น
ครับ
นะครับ stop loss เก้าสี่ศูนย์คนที่ไม่รู้ระบบก็คืออ้าวเนี่ยมันเก้าสี่หนึ่งอ่ะมันไม่ใช่มันต้องดูตอนเย็น นี่ไงมันก็ไม่ได้ปิดเก้าสี่ศูนย์นะมันก็ลงมาเก้าสามหนึ่งเห็นไหมฮะ แต่มันขึ้นไปตามที่พี่บอกไหม ขึ้นไปนะฮะ อันเนี้ย ถามว่าเราจะวิเคราะห์ว่ามันจะขึ้นได้ไหม คือเราก็วิเคราะห์ได้แค่อย่างมากมันก็ยืนออกข้างแล้วก็ลง มีสองอย่างแต่ถ้าสัปดาห์หน้าลงเป็นไง เราก็ไม่ต้องไปกลัวมันจะลงแล้วเอาตายใช่ไหมเพราะว่าอยู่พักยังมีตังอยู่ไหมมันก็จะกลับมาว่าเออมันก็จะเป็นอยู่แบบนี้แหละ นะครับแล้วในขณะตลาดแบบนี้หุ้นอะไรมันจะมาเราก็มาดูหุ้นอะไรจะมาก็เนี่ยเขาจะเล่นหุ้นอะไรกันล่ะ หุ้นที่อยู่โซนล่างเห็นไหมหุ้นเก็งกำไร อ่า อี เอ นี่เขาคิดเป็นบวกนะเขาคิดไลท์ไปละ ห้าบาทอ่าบวกกับสองบาทนะห้าบาทเท่าไหร่ห้าบาทสิบห้าบวกเข้าไป ต้นทุนของเมื่อเช้าก็อยู่ประมาณสามบาทหกสิบสองนะฮะ แล้วก็เก็งกำไรเทรดกันไปนะฮะ นะครับอ่าก็มีตัวที่เล่นมา ไอ วี แอล ใครอยากเล่นเขาก็เล่นนะฮะ เอส Smart มีข่าวมาตู้เต่าบินขายดีคือมันจะเป็นหุ้นเก็งกำไรนะฮะแต่มันก็ไม่ได้แย่นะ เบมก็ไม่ได้แย่แต่เราเล่นแล้วเรากำไรไหม เขาอาจจะเล่นแค่วันเดียวคุณมาดูฝั่งเนี้ย เอ็น อาร์ เอฟ วันก่อนขึ้นวันนี้ลบ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ไง ถูกปะ คือมันต้องเล่นแล้วก็จบไปจบไปจบไปอันนี้ก็เชิงกลยุทธ์นะฮะ แต่หุ้นใหญ่เนี่ยมันมีตัวไหนมาพยุงไหมตัวเนี้ย ก็แบงค์ใช่ไหมอ่าแบงค์เนี่ยอาจจะเป็นการซื้อของพวก อ่ากองทุน อี เอส จี อ่ะมีแบงค์ใหญ่อยู่แล้วนะ อันนี้ก็เป็นภาพของของหุ้นบ้านเราก็คือ พี่พี่มองว่ามันไม่มันไม่สามารถที่จะถือได้อะมันก็คือเล่นแบบเก็งกำไรอ่ะซึ่งคนจะเก็งกำไรเนี่ย มันต้องเป็นคนที่คิดเองเป็นอ่ะพี่ว่าคนที่คิดเองเป็นนะนะ สุดท้ายก็แพ้ตัวเองอยู่ดีแหละเพราะว่าวันต่อไปก็ไม่รู้จะไปยังไง
ใช่
คือเทคนิคมันไม่ได้บอกว่าพรุ่งนี้ตัวนี้จะเล่นนะ คนที่จะบอกคือคนที่ทำ วันนี้ก็เห็นมีกลต ก็ส่ง ส่งอัยการฟ้องอีกคดีหนึ่งหุ้นอะไรสักตัวหนึ่งนะฮะปั่นหุ้นนะฮะเพราะฉะนั้นใครจะคิดปั่นหุ้นตัวนี้พี่บอกเลยว่าอย่าทำนะฮะเราเล่นกับเขาได้นะเราไม่ได้คนปั่นนะอย่าคิดไปปั่นนะนะฮะ ทองคำ ทองคำเมื่อเมื่อมันหลุดนะมันย้อนกลับลงมา ย้อนกลับลงมาแล้วเราคิดว่าวันนี้นะมันจะย้อนกลับขึ้นไปได้ไหม มันก็ย้อนกลับไปไม่ได้ไอ้ทองคำมันก็เริ่มเข้าสู่วงจรของความยากนะเราดูละมันลงมาแล้วเห็นไหมฮะเนี่ยมันลงมาละนะฮะ แล้วลักษณะแบบนี้เนื่องจากมันอยู่ในขาตรงนี้ขาไซเวย์แบบนี้มันก็ควรจะ oversold ถ้ามัน oversold แล้วมันอยู่ข้างล่างมันก็เป็นจุดที่เข้าไป long หรือใคร short มาก็ปิดเพราะมันอยู่ในกรอบเพราะถ้าเราไม่ทำแบบนี้ นะฮะอันนี้ถ้าเราลากเทรนแบบนี้ก็หลุดเทรนละถ้าเราไม่ทำแบบนี้มันก็จะเหวี่ยงเราไปเหวี่ยงเรามาในโซนของ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งซึ่งกรอบสองกรอบเนี่ยมันสองร้อยห้าสิบเหรียญนะมัน เจ็ดหมื่นห้าพัน เจ็ดหมื่นห้าพัน มันแปลว่า กำไรเราหายไปนะครับ สองเท่าตลอดทุกครั้งที่มันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา คือเงินเรามันสมมติว่าเงินเราหนึ่งล้านนะฮะมันกลายเป็นสามล้านแล้วมันก็ลงมาเหลือหนึ่งล้านนะฮะ นะครับเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเล่นเล่นรอบ ถูกไหม ก็ต้องเล่นรอบ ทองคำก็อ่าสองเจ็ดหนึ่งห้าอันนี้ จริงๆเราใช้ week นะสองเจ็ดหนึ่งห้ามันเป็น week แต่มันยังปิด week ไม่ได้หรอกนะฮะ stop loss ก็อยู่ที่สองหกสามสองนะท่องให้ดีนะฮะ คืนนี้ถ้าปิดต่ำกว่าสองหกสามสองเนี่ยก็แสดงว่าจะลงไปกรอบล่างแล้วเราก็จะหาพอหาราคาได้ละว่าราคาควรจะอยู่ประมาณไหนนะฮะ นะครับถ้าตรงนี้แล้วการ rebound ตรงนี้จบนะหมายถึงว่าอันเนี้ยมันเป็นสามคลื่นของ B แล้วเนี่ยนะครับ พยายามจำที่วิเคราะห์นะ แล้วก็เห็นไหมครับมันก็จะอยู่โซนประมาณ สองพันห้าร้อย ครับสองพันห้าตีความได้สองอย่างว่าแต่ นะฮะ ถ้าปิดแล้วต่ำกว่าสองห้าหกสี่เนี่ยอันนี้จะยืดเยื้อ อาจจะลงไป สองพันห้าร้อย แต่ขึ้นมาปิดสองห้าหกสี่ได้ในรายสัปดาห์เนี่ยนะฮะ นะครับ ในรายรายรายสัปดาห์เนี่ยห้ามปิดต่ำต่ำกว่าสองห้าหกสอง ระหว่างสัปดาห์อาจจะลงไปได้นะ คือตัวคุมของของทองคำเนี่ยมันก็คือ มันก็คือ time frame week มันไม่ใช่ time frame day เข้าใจไหมฮะ มันไม่ใช่ time frame day เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวที่มันตัดสินทุกครั้งเนี่ยมันคือไอตัวเนี่ยเราบอกว่ามันปิดสองหกหนึ่งมันเป็น trading ใน time frame day ถูกไหมฮะ
ครับ
อ่า trading frame day ก็คือเล่นรอบเนี้ยแท่งเทียนมาก็ขายแท่งเทียนเขียวก็ doji ก็ซื้อแดงมาก็ขายเงี้ยแดงก็ต้องขายก่อนนะเพราะเราเราเทรดโดยตามนี้นะฮะ เราก็ใช้อันนี้ประกอบกันอันนี้กำลังสอนสี่บวกหนึ่งอยู่ นะครับ ส่วนคนบอกอ่ะ ไหนบอกว่าจะลง ใช่บอกว่าลงแต่ต้องทำอะไรไงถ้ามันลงมาแล้วมันเข้าเขต oversold เนี่ยก็ควรจะหาจังหวะที่มันกลับมาเป็น อ๋อถ้าลงมาเขต oversold นะรอแท่งเขียวหนึ่งแท่งนี้ก็ได้ของ time frame day แล้วก็เข้าไปทำก็ได้ เพราะมันจะขึ้นหลายวัน มันจะไม่ขึ้นวันเดียว โอเคไหม
ครับ
เพราะนั้นเราก็พอรู้โซนละนะแล้วถามว่าตรงนี้ เมื่อกี้บอกว่าถ้าจบตรงนี้แสดงว่ามันจบแล้วหรอมันไม่ใช่มันไม่ได้บอกว่าจบ เมื่อกี้ฟังแล้วตีความว่ามันไม่ได้จบนะฮะก็คือว่าถ้ามันไม่หลุดไอ้เนี่ยสองหกหกสี่สองหกห้าเจ็ดเนี่ยมันก็สามารถขึ้นต่อไปกระบวนได้อีกเพราะมันยังไม่จบ ใช่ไหมคืนนี้ก็ยังไม่จบนะฮะ
ครับ
แต่ดูดูเหตุการณ์โดยทั่วไปนะฮะมันดันขึ้นค่อนข้างที่จะยากอะนะฮะ อันนี้ก็คือการการวิเคราะห์นะแต่ถ้าใช้เทคนิคล้วนๆก็คือ อ่า คนที่ short มา stop loss อยู่สองเจ็ดหนึ่งเจ็ด นะครับสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะ อันนี้ที่บอกว่า stop อยู่ที่สองเจ็ดหนึ่งห้าคือคนที่ short มาจากข้างบน คน short จากข้างบนนี่คือถือมาตรงนี้ก็ไม่ก็ไม่ stop นะก็ไม่ไม่ปิดนะ ถือนี่ก็ไม่ปิดนะอ่ะก็ถือต่อไปเพราะว่าคุณไม่ยังไม่ได้ stop
ครับอาจารย์
อ่าเพราะเพราะเมื่อวานเนี่ยที่มันขึ้นไปเมื่อวันวันพุธเนี่ย อ่าพุธพฤหัสศุกร์อ่ะเมื่อวันพุธนะฮะ มันไม่ใช่มันไม่ใช่วันศุกร์ มันไม่ใช่ week เข้าใจไหม อ่าแล้วมันต้องทนไหมฮะทน ก็ถือต่อไปใคร short มาจากนี่พี่บอกก็ถือต่อไป โอกาสที่จะลงมาข้างล่างโอกาสนะไม่ใช่ว่าต้องลง นะครับ บิตคอยน์ปรับฐานอยู่ อันนี้มันบอกเราถ้าคุณจะเล่นสั้นนะฮะเห็นไหมมันปรับฐานอยู่ถ้าเล่นสั้นเนี่ยคุณรอเดี๋ยวต่ำศูนย์นะคุณก็ลองใหม่ เล่นสั้นนะ ไม่ใช่ว่า ลงมาตรงนี้แล้วคุณได้ไปละเก้าหมื่นสี่แล้วคุณจะถือยาวแบบนี้มันไม่ใช่ไง คุณต้องเล่นสั้นเนี่ยถ้าคุณมาถือเก้าหมื่นสี่อ่ะคุณต้องเล่นสั้นเข้าใจไหมฮะ เพราะว่ามันเป็นเกมที่มันเป็นเกมที่ขึ้นสี่แล้วทำขึ้นห้านะฮะ คุณก็ต้องเล่นสั้นไป แต่ถ้าคุณจะถือคุณก็ต้องมีมีมี stop loss ป่ะอ่ะ stop loss ก็จะอยู่ที่โซนของ เก้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ หมายถึงว่าแพลตฟอร์มนี้ก็ใช้วันเสาร์ที่ไม่ได้นะ ก็ต้องไปดูของหุ้นนะนะปกติจะไปทางเดียวกันแหละนะอ่ะโดยสรุปของทองคำก็คือก็กลางคืนก็เข้าไปเทรดดูว่ามีข่าวไม่มีก็เทรดไปแล้วก็จบไปในวันเนี่ย มนุษย์ที่อดทนตามที่บอกอะ short มาจากข้างบน long มาจากข้างล่างแล้วไม่ปิดมีไม่กี่คนนะฮะนะครับคือเขาไม่รู้จะทำไปทำไมเขาเขาแบบทางเยอะเนาะเขาลงมาเขาก็ long ลงมาก็ long ส่วนใหญ่เขาเล่นขาเดียวนะฮะเขา long สะสมไปเรื่อยนะครับเขามีเงินเยอะยังไงก็ไม่ถูก short sell นะฮะอ่ะคราวนี้ก็มามาพวกตราสารพวกนี้ก็จะไม่มีส่วนค่าเงินก็เหมือนที่บอกนะฮะค่าเงินมันก็จะเหมือนเหมือนกันก็คือเนี่ยถ้าจะเล่นมันลงมาตรงนี้แล้วใช่ไหมครับมันก็ไม่ใช่ short ถูกไหมครับเพราะมันลงแล้วเนี่ยมันจะลงอะไรอีกล่ะมันก็ต้องคิดก่อนใช่ปะ
ครับ
เนี่ยเนี่ยมันลงมาตรงเนี้ยคือ long มันอยู่ตรงนี้ไงใช่ไหมตอนนี้มันก็กำลังจะกลับขึ้นไปใหม่ก็ไม่ต้องไปจินตนาการเลยหรอกเพราะว่ามันเนี่ยมันไม่เหมือนกับดอลลาร์ครับอ่าดอลลาร์ก็แข็งขึ้นไปร้อยเจ็ดบาทก็อ่อนขึ้นมาอ่าก็ยังอ่าคืองี้ถ้าเราไม่สนใจเลยแล้วเราดูตามนี้ดูตามนี้นะดูตามนี้ไปนะครับอ่าสมมติเราเล่นสั้นแล้วเราบอกว่าเอ้ยมันลงมาตรงเนี้ยนะลงมาเยอะละมันจะต้องมี rebound เราดูแท่งเทียนเป็น doji แล้วเรามาดูนี่อ่ะสมมุติเราลองไปเพราะมันอยู่ข้างล่างใช่ไหมอ่ะแท่งเทียนก็อ่ะเป็น doji อ่ะแท่งนี้ก็ได้อ่ะแท่งนี้ก็ได้แล้วเราถือไว้สมมติเราแท่งนี้แล้วเราถือไว้เห็นไหมฮะเราเห็นว่ามันยกตลอดเห็นไหมเนี่ยมัน Dow Theory ธรรมดาเลยก็ยกตลอดมันเบรกแล้วแล้วถามตรงนี้ใคร long เงินบาทมาต้องทำไงฮะก็ถือต่อไปแต่ใคร short มาอ่ะคุณเล่นสั้นคุณก็ต้อง stop loss แล้วสิเพราะ stop loss มันอยู่ตรงเนี้ยสามสามจุดเก้าห้าเห็นป่ะคือมันไม่ได้ยากอะไรถ้าถ้าเราจะถ้าเราต้องการที่จะ upskill ตัวเองมาเป็นเทรดเดอร์มันถามใครไม่ได้การเล่น future มันต้องมี skill เองถูกไหมครับอันนี้ก็พยายามที่จะสอนให้โดยที่คุณไม่ต้องไปเรียนเสียตังค์ก็ได้แต่คุณทำได้ไหมล่ะอันนั้นน่ะที่คนเขาไปเรียนเพราะว่าเขาทำไม่ได้เขาถึงไปเรียนแล้วเขาก็จะรู้ว่าทำไมจึงทำไม่ได้มันอยู่ที่ตัวคุณเองคุณทำไม่ได้เองแต่มันคงไปคือคุณทนไม่ได้ไงเพราะคุณไปดูอะไรคุณไปดูพอร์ตคุณมันขาดทุนเท่านู้นเท่านี้เท่านั้นคุณก็จะกลัวมันก็ไปต่อไม่ได้นะฮะคุณไปถามได้หลายคนเนี่ยเขาจะมีอาการแบบนั้นคือมันไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ทางเราอะไปหาทางอื่นถูกไหม
ถูกครับ
ไปหาทางอื่นนะอย่ามาเทรดที่มันมีเลเวอเรจใช่ปะซื้อหุ้นในอเมริกาไม่ถือไว้อะไรเงี้ยนะฮะก็ว่าไปนะครับ อ่ะของพี่ก็หมดเนี่ยมีคำถามเลยไหมครับ
ประมาณนี้ครับอาจารย์ครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใน
นะครับ
วี ไอ พี วันพรุ่งนี้นะครับอาจารย์
อ่าได้ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับจบกันไปแล้วนะครับ กับอาจารย์นิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์นะครับอ่าก็มาให้ความรู้กันนะจัดเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันกับท่าน